อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมาซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูซะนาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า กิตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีดของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อับดุลกอดิรบินมุฮัมมัดอัตอโซฟีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ก็ใน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในสาระประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากที่จะเท้าความในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึง สิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นตัวบ่อนทำลายการให้เอกภาพหรือบั่นทอนการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ได้พูดถึงในเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นชนิดของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำนิยามของมัน แล้วก็ได้พูดถึงการตั้งภาคีใหญ่ และประเภทต่างๆของการตั้งภาคีใหญ่ในคราวก่อนเราก็ได้นำเสนอ การส่วนหนึ่งของการตั้งภาคีใหญ่นั่นก็คือการตั้งภาคีในด้านของการสร้าง ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึง การตั้งภาคีใหญ่ในด้านพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตั้งภาคีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันก็คล้ายๆกับการที่เรายืนยัน ชนิดของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในด้านของการสร้างในด้านของอิบาดะห์ในด้านของพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ ประเภทของภาคีใหญ่ใน ประการที่สองใน ในด้านของอะไร การตั้งภาคีใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คืออัชชิรกุฟินอัสมาอิวัสซิฟาตการตั้งภาคีในด้านของพระนามชื่อ อันวิจิตรของอัลลอฮ์ และคุณลักษณะต่างๆอันสูงส่งของพระองค์ ในคำนิยามของการตั้งภาคีในด้านพระนามชื่อและคุณลักษณะ มีอัลกุรอานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่พูดถึง ในด้านของการตั้งภาคีในด้านพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาดูก่อนอื่นเราก็จะ พูดถึงในเรื่องของอะไรคำนิยามของมันลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำนิยามของการตั้งภาคีในด้านพระนามชื่อในด้านพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์นั่นก็คือฮุวะตัสวียะห์บัยนัลลอฮิวัลคอลกิฟีชัยอินมินัลอัสมาอิวัสซิฟาตบิอัยยะญะอะละลิลลาฮิอัซซะวะญัลนิดดันฟีอัสมาอิฮิวะซิฟาติฮิ ฟะยุซัมมีฮิบิอัสมาอิลลาฮ์เอายะซิฟุฮูบิซิฟาติฮิ คำนิยามของการตั้งภาคีในด้านพระนามชื่อและคุณลักษณะนั่นก็คือ การทำให้เท่าเทียมกันระหว่างอัลลอฮ์กับสิ่งถูกสร้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นพระนามชื่อต่างๆและคุณลักษณะต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการอะไรด้วยกับการตั้งชื่อ เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการมีคู่เคียง ในพระนามชื่อต่างๆของพระองค์และคุณลักษณะต่างๆของพระองค์มาตั้งชื่อให้แก่ผู้อื่น ด้วยกับพระนามชื่อของอัลลอฮ์ หรือให้คุณลักษณะ พระนามชื่อของพระองค์ ให้แก่สิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในหนังสือฟะตาวาของละจนะอัดดาอิมะห์เล่มที่หนึ่งหน้าที่ห้าร้อยสิบหกและในหนังสืออันมัดคอลลิดีรอซะตินอะกีดะตินอิสลามียะห์ของท่าน บุไรกานหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในสาระประเด็นที่สอง การ ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ในพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์มีอยู่สองชนิดด้วยกัน ชนิดที่หนึ่ง ชิรกุตัชบีฮ์ ชนิดที่หนึ่งก็คือการตั้งภาคี ว่าคุณลักษณะของอัลลอฮ์คล้ายคลึงกับสิ่งถูกสร้าง และก็ชนิดที่สองนั่นก็คือชิรกุอิงชิกอกอิชติกอก การตั้งภาคี ในด้านของการแตกแขนง พระนามชื่อหรือคุณลักษณะของอัลลอฮ์ให้แก่สิ่งอื่น เรามาดูชนิดแรกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือชิรกุตัชบีฮ์ การตั้งภาคี ที่เป็นการเชื่อว่า พระนามชื่อหรือคุณลักษณะของอัลลอฮ์คล้ายคลึงกับสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำนิยามของมันคืออะไร นั่นก็คือ ฮุวะ อัยยุสบะตะลิลลาฮิตะอาลาฟีอัสมาอิฮวะซิฟาติฮิมินัลคอซาอิสมิสลุมายุสบะตุลิลมัคลูกมินซาลิก คำนิยามของมันนั่นก็คือการที่บุคคลหนึ่งได้ยืนยันแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นพระนามชื่อของพระองค์ต่างๆคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นพระนามชื่อและคุณลักษณะที่เจาะจงเฉพาะสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ กับยืนยันให้แก่สิ่งถูกสร้างด้วยกับพระนามชื่อหรือคุณลักษณะที่เจาะจงเฉพาะสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ในหนังสือฟัตฮุร็อบบินบารียะห์บิตัลคีซินฮามะวียะห์ของท่านอิบนุอุซัยมีนหน้าที่ยี่สิบและก็ยี่สิบเอ็ดเรามาดูตัวอย่างพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการตั้งภาคีในด้านพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเหมือนกับคนที่ เชื่อว่ายังไงอินนะ อินนะยะดัยอัลลอฮ์มิสลุอัยดินมัคลูกอต วัสติวาอูฮูอะลาอัรชิฮิกะอิสติวาอิฮิมวะนะฮวิซาลิก มีหลายคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่มีหลักความเชื่ออย่างเช่นกลุ่มกอรอมีตอ แล้วก็กลุ่มต่างๆมากมายที่ อยู่ในเขาเรียกว่าศาสนาของชีอะห์ เพราะเขามองว่ายังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือ พระหัตถ์ทั้งสองของอัลลอฮ์เหมือนกับพระหัตถ์ของสิ่งถูกสร้าง การสถิตอยู่เหนือบัลลังก์ของอัลลอฮ์เสมือนกับการสถิตของสิ่งถูกสร้าง และอื่นๆอีกมากมายที่เป็นพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในหนังสือฟัตุร็อบบินบารียะห์บีตันคีซินฮามาวียะห์ของท่านอิบนุอุซัยมีนหน้าที่ยี่สิบและก็ยี่สิบเอ็ด ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นคือการตั้งภาคี ในรูปของ การทำให้พระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคล้ายคลึงกับสิ่งถูกสร้าง ประการที่สองนั่นก็คือชิรกุนอิชติกอก การตั้งภาคี ที่เป็นการแตกแขนงพระนามชื่อและคุณลักษณะให้กับสิ่งถูกสร้าง คำนิยามของมันคืออะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือ ไอ ยุชตักกะ มินอัสมาอิลลาฮิอัซซะวะญัลอัลมุคตัศะฮ์ บิฮิอิสมันเอายุซัมมาบิฮิฆอยรุฮ เอายุซัมมาบิฮิฆอยรุฮ วะฮาซามินัลอินฮาดฟีอัสมาอิฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำนิยามที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการ ตั้งภาคีในด้านของการอะไรแตกแขนงพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลเลาะห์ให้แก่สิ่งอื่นนั่นก็คือ การที่ พระนามชื่อต่างๆของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เจาะจง ถูกแตกแขนง ให้เป็นพระนามชื่อ และถูกตั้งชื่อ อื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับพระนามชื่อที่เฉพาะเจาะจงสำหรับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การกระทำเช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหมือนกับการหันเหที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวใน ซูเราะตุลอาราฟยุลฮิดูนะฟีอัสมาอิพวกเขาได้หันเหได้เฉยเฉยได้แตก ได้ตั้งภาคีในพระนามชื่อต่างๆของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าอันอินฮาด หมายถึงว่าเป็นการปฏิเสธพระนามชื่อของอัลลอฮ์หมายถึงว่าเป็นการตั้งภาคีในพระนามชื่อต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสูงส่ง อยู่ในหนังสือฟะตาวาละจนะอัดดาอิมะฮ์ลินบุฮูสอันอินมียะวัลอิฟตา ในประเทศซาอุดิอาระเบียเล่มที่หนึ่งหน้าที่ห้าร้อยสิบหก เรามาดูตัวอย่างพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านตัวอย่างของการกระทำ คนที่อะไร หันเหพระนามชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้พระนามชื่อของพระองค์นั้น เอาไปเรียกแก่สิ่งถูกสร้าง นั่นก็คือดัง การกระทำหรือพฤติกรรมของบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่ในเมืองมักกะฮ์ บรรดามุชริกีนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพวกเขาได้นำพระนามชื่อของอัลลอฮ์ มาแตกแขนง และตั้งชื่อให้กับ รูปเจวิตของพวกเขาที่พวกเขาสักการะที่พวกเขาเคารพสักการะ อย่างเช่นอะไรบ้าง พระเจ้าของพวกเขาจอมปลอมที่พวกเขาเคารพสักการะ มีอีกหลาย พระนามชื่อพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่พวกเขาได้นำพระนามชื่อของอัลลอฮ์และมาตั้งชื่อให้กับพระเจ้าของพวกเขา ดังที่พระนามชื่อของอัลลอฮ์เนี่ยมากมายพระนามชื่อที่อันวิจิตรที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกแค่เพียง เก้าสิบเก้าพระนามเท่านั้นที่มีหลักฐาน แต่พระนามชื่อของอัลลอฮ์มีมากกว่านั้นพี่น้องผู้ที่มีมาไม่มีใครรู้เว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลงมาดูพี่น้องดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาฟะดะอูฮุบิฮา สำหรับพระองค์สำหรับอัลลอฮ์มีพระนามชื่ออันวิจิตรมากมาย ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจง เคารพต่ออัลลอฮ์ จงวิงวอนต่ออัลลอฮ์ด้วยกับพระนามชื่อต่างๆเหล่านั้นอันวิจิตรวะซะรุลลซีนะยุนฮิดูนะฟีอัสมาอิฮ และจงทิ้งจงออกห่างจากบรรดาผู้ที่ปฏิเสธหรือเฉยเฉยในพระนามชื่อต่างๆของอัลลอฮ์ ซะยุจซาวนะมากานูยะมะลูนพวกเขาต่างๆเหล่านี้ที่เฉยเฉยด้วยกับพระนามชื่อของอัลลอฮ์พวกเขาจะถูกอะไร จะถูกให้การตอบแทนในสิ่งที่พวกเขานั้นได้ประพฤติปฏิบัติหมายถึงจะถูกลงโทษในสิ่งที่พวกเขาได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในซูเราะตุลอารอฟองค์การที่หนึ่งร้อยแปดสิบ คำว่ายุนฮิดูนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักอธิบายอัลกุรอานมากมายในการอธิบายบางท่านบอกว่าไอยุชริกูน เป็นการเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ในด้านของการอธิบายของชาวซาลัฟ ในมุมหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือท่านกอตาดะห์ อยู่ในหนังสือบันทึกโดยท่านอับดุลรอซาก และก็อับดุลบินฮามิด แล้วก็ท่านอิบนุจารีดรายงานจากท่านกอตาดะห์ อยู่ในหนังสืออัดดุรอัดดุรุนมังซูดฟิตตัฟซีรอันมะซูดของท่านอัสซุยูตีเล่มที่สามหน้าที่สองร้อยเจ็ดสิบสอง ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีหมานเกตความรู้คำว่ายุนฮิดูนะฟีอัสมาอิหมายถึงการเฉยเฉยการปฏิเสธ การตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้กล่าวว่า ท่านได้อธิบายโองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานอิชตักกูอันอุซซามินันอาซีสวัชตักกูอัลลาตมินัลลอฮิตะอาลา ท่านอิบนุอับบาสเป็นซอฮาบะห์ที่ มีความสันทัดในเรื่องของการอธิบายอัลกุรอานท่านได้ให้ความเห็นว่า บรรดามุชริกีนที่อยู่ในเมืองมักกะฮ์เนี่ยพวกเขาได้แตกแขนงพระนามชื่อคำว่าอุซซาที่พวกเขาตั้งชื่อให้กับอะไร ให้กับรูปเจวิตของพวกเขาที่พวกเขากราบไหว้ มาจากคำว่าอันอาซีซคำว่าอันอาซีซคือพระนามชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเกียงไกร และพวกเขาได้แตกแขนงพระนามชื่อต่างๆของอัลเลาะห์ ให้แก่เจวิตของพวกเขานั่นก็คืออัลลาฮ์ คำว่าอัลลาฮ์ มาจากพระนามชื่อของอัลเลาะห์นั่นก็คืออัลลอฮ์นั่นเองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยู่ใน หนังสือของท่านอิบนุอบีฮาติมรายงานจากท่านอิบนุอับบาสอัดดุรุลมังซูดเล่มที่สามหน้าที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อยากที่จะนำเรียนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การอธิบายของชาวซาลัฟเพื่อว่าจะเป็นแนวทางในการเข้าใจคำว่าวายุนฮิดูนะฟีอัสมาอิพวกเขาได้หันเหได้เฉยเฉยได้ตั้งภาคีในพระนามชื่อต่างๆของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซายุจซานะมากานูยะมาลูนพวกเขาจะได้รับการตอบแทน นั่นก็คือการลงโทษในสิ่งที่พวกเขาได้ประพฤติปฏิบัติ บรรดานักวิชาการได้อธิบายไว้มากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าอันอินฮาดนี่มากกว่าประมาณ หกความคิดเห็นด้วยกันของชาวซาลัฟ ชาวซาลัฟได้อธิบายข้อที่หนึ่งนั่นก็คือตัสมียะตุนบิมาลัมยูซัมมาบิฮิ นั่นก็คือการตั้งชื่อด้วยกับพระนามชื่อของอัลเลาะห์ให้กับสิ่งอื่น เป็นเอ่อเป็นอะไรเป็นการอธิบายที่อยู่ในหนังสือตัฟซีรอันบะกอวี แล้วก็สาระ การอธิบายที่สองนั่นก็คือเป็นการอธิบายของท่านอิบนุอับบาส ท่านได้ให้ความเห็นว่าคำว่า ลาต มาจากพระนามชื่อของอัลเลาะห์ที่ชื่อว่าอัลลอฮ์ ส่วนอุซซามาจากคำว่าอันอาซีดเป็นพระนามชื่อของอัลลอฮ์ ผู้ที่อธิบายนั่นก็คือมุจาฮิดและก็ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา แล้วก็ การอธิบายที่สามพี่น้องยุชริกูนะฟีอัสมาอิท่านกอตาดะได้กล่าวว่าคำว่ายุนฮิดูนะฟีอัสมาอิพวกเขาได้หันเหหมายถึงพวกเขาได้ตั้งภาคี ในพระนามชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ เกร็ดความรู้ที่สี่นั่นก็คือคำว่าอันอินฮาดหมายถึงอัตตักซีบ เป็นการปฏิเสธพระนามชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็สาระประเด็น ที่ห้านั่นก็คือ เป็นการอะไร เป็นการตั้งภาคีเป็นการ วิงวอน พระนามชื่อ คำว่าลาต ในพระนามชื่อต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ในหนังสือตัฟซีรอิบนุกะซีร พวกเขาเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้อะไรเขาเรียกว่าวิงวอน พระนามชื่อที่ไม่ใช่เป็นพระนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือลาตอันอุซซา หรืออีกความหมายหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บิอัยยุซัมมาบิฮา มันลายัสตะฮิกุฮาอยู่ในหนังสือตัฟซีรอัสซะดี รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่า คือการตั้งชื่อพระนามชื่อที่บุคคลนั้นไม่เหมาะในการตั้งชื่อ หมายถึงว่า เราไปตั้งชื่ออัลเราะห์มานพี่น้องพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้กับสิ่งถูกสร้างทั้งทั้งที่สิ่งถูกสร้าง ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความเมตตาเหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความกรุณาทุกสรรพสิ่ง ดังนั้นการตั้งชื่อในพระนามชื่อที่เจาะจงสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับสิ่งอื่นถือเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่ท่านกอตาดะห์ได้กล่าวว่าไอยุชริกูนพวกเขาได้ตั้งภาคีคำว่ายุลฮิดูนะฟีอัสมาอิหมายถึงพวกเขาได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเกร็ดความรู้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในการอธิบาย ถ้อยคำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีบางกลุ่มพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะเสริม พวกเขามองว่าการที่ชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ได้ยืนยันพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่ากับว่าเขานั้นได้ตั้งภาคีในด้านของพระนามชื่อและคุณลักษณะ ความคิดอย่างนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือเป็นความคิดที่ผิด เพราะการยืนยันพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นการอะไร เป็นการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ทำไมพวกเขาถึงจัดอยู่ในการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ในพระนามชื่อ หนึ่งในนั้นนั่นก็คือกลุ่มมุอ์ตะซิละห์กลุ่มมุอ์ตะซิละห์เนี่ยมองว่า เราไม่สามารถที่จะยืนยันคุณลักษณะของอัลลอฮ์ได้เพราะหากเรายืนยันคุณลักษณะของอัลลอฮ์ถือว่าคุณในแต่ละคุณลักษณะมันคือชีวิตดังนั้นถ้าหากว่าเรายืนยันคุณลักษณะเสมือนว่าเรานั้นยืนยันชีวิตหลายองค์ นี่คือความเลยเถิดความผิดพลาดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยเหตุนี้พวกพวกนี้เนี่ย จะบอกว่าการที่เราปฏิเสธพระนามชื่อถือเป็นการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากเรายืนยันคุณลักษณะของอัลลอฮ์ เท่ากับว่าเรานั้นได้เคารพกับพระเจ้าหลายองค์นั่นเองตะอัดดุดุนกูดามะนี่คือคำหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เป็นคำที่ชุบฮะของกลุ่มมุอ์ตะซิละห์ แล้วก็ กลุ่มญะมียะห์ก็เช่นเดียวกันพยายามที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบริสุทธิ์เพราะเขามองว่าการที่เราให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการที่เราปฏิเสธพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์หากเรายืนยันพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ เท่ากับว่าเรานั้นได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความเลยเถิดของกลุ่มที่หลงผิดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นี่คือชุบฮะหนึ่งที่รุนแรงมากในอดีตชาวซาลัฟมากมายที่ได้ตอบโต้กลุ่มเหล่านี้ที่ปฏิเสธพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขาก็จะ ยืนยันแค่เพียงอย่างเช่นกลุ่มญะฮ์มียะห์ที่สุดโต่งยืนยันแค่เพียงอันวุญูตุนมุตลักอัลลอฮ์ทรงมีโดยไม่มีสถานที่โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆโดยไม่มีรูปแบบใดๆหมายถึงเหมือนกับผู้ที่ไม่มีชีวิตผู้ที่ไม่มีอยู่จริง นั่นก็คือมะดูมาตเหมือนกับสิ่งถูกสร้างหนึ่งที่ไม่มีอยู่จริง นี่คือสิ่งที่อันตรายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในการคิดดีแต่ผิดวิธีคิดดีแต่ผิดวิธีการ มีหนำซ้ำ ยังปฏิเสธพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดานักวิชาการหลายท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมองว่ากลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มหนึ่ง ที่ยุลฮิดูนะฟีอัสมาอิ หันเห จากพระนามชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผิดพลาดในพระนามชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าจะพูดในประเด็นเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าอันอินฮาด ใน ความคิดเห็นของกลุ่มต่างๆที่หลงผิดในด้านพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ พวกเขาเนี่ยต้องการให้อัลลอฮ์บริสุทธิ์ด้วยกับวิธีการที่ผิดๆนี่คือโดยสรุป ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงหนึ่งในประเภทของการตั้งภาคีใหญ่นั่นก็คือการตั้งภาคีในด้านการเคารพอิบาดะห์ ชีริกนี้ก็ถือว่าเป็นชีริกที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกส่งมาเพื่อที่จะปราบปรามบรรดามุชริกีนที่อยู่ในมักกะฮ์ เพราะเนื่องจากว่าพวกเขานั้นได้เชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างเชื่อว่าอัลลอฮฺทรงบริหารให้เป็นให้ตาย ให้คุณและให้โทษแต่พวกเขาผิดพลาดในเรื่องของอะไรการเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านชุบฮะต่างๆกลลวงต่างๆของชัยฏอนเนี่ยมีมากมายในแต่ละยุคในแต่ละสมัยถ้าหากว่าเราไม่ได้เรียนถึงหลักการศาสนาของอัลลอฮ์บางครั้งเราอาจจะตกหลุมพรางกับดักของชัยฏอนก็เป็นไปได้ในด้านของอะไรการให้เอกภาพในด้านของการทำลายการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็หวังว่าเป็นสื่อหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะให้พี่น้องนั้นมีความมั่นคงในหลักการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์